เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมครบรอบ หก ปีที่ทาง คอมทูอัส เนี่ยจัดมาให้เรานั่นเองครับ โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกิจกรรมครบรอบ หก ปีกันนะ ซึ่งมันเข้ามาใหม่ในวันจันทร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เป็นมหกรรมกิจกรรมจัดเต็มทุกวัน เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมครบรอบ หก ปีที่ทาง คอมทูอัส เนี่ยจัดมาให้เรานั่นเองนะครับ ซึ่งบางกิจกรรมเนี่ยทาง คอมทูอัส ก็ยังไม่เคยจัดมาให้เราเลยนะครับ เพิ่งมีเป็นครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นรับรองของรางวัลเนี่ยคุ้มแน่นอน อ่ะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับกิจกรรมเนี่ยมีทั้งหมด หก กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมแรกคือ กระดานเสี่ยงโชคในตำนาน กิจกรรมที่สองคือสนับสนุน สาม ต่อเพิ่มระดับรูนบวกหก กิจกรรมที่สามก็คือ exp คูณสองกับมานาคูณสอง กิจกรรมที่สี่คือ หินธาตุคูณสอง กิจกรรมที่ห้าคือ คริสตัลธาตุที่ drop จากรอยแยกมิติ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าหนอนก็คูณสองเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายคือ รับแต้มเกียรติยศหรือว่าเหรียญอารีนาเนี่ยเพิ่มหนึ่งในการตีอารีนาในแต่ละครั้งนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้มีทั้งหมด หก กิจกรรมนะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมครบรอบ หก ปี อ่าอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ทาง คอมทูอัส เนี่ยทำให้เราเรียบร้อยแล้วนะว่า วันไหนมีอะไรบ้างโดยตารางกิจกรรมเนี่ยก็จะอยู่ที่ วันที่ แปด มิถุนายน ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จัดเต็มกันไปเลยนะครับ ยี่สิบ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้า วันใช่ไหม อืม น่าจะ ยี่สิบห้า วันเนาะ อ่า ไม่ใช่ ยี่สิบห้า วันสิ ยี่สิบแปด วันนะครับ ก็จัดเต็มกันไปเลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้มาดูรายละเอียดแต่ละกิจกรรมกัน สำหรับกิจกรรมสนับสนุน สาม ต่อเพิ่มระดับรูนบวกหกเนี่ย ก็มี ระยะเวลาเนี่ย ก็ตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายน ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมเลยนะครับ ตามเวลาของเซิร์ฟเวอร์ ก็เราสามารถ เพิ่มระดับรูนก็คือการตีรูนเนี่ยถึงบวกหกฟรีไม่ต้องเสียมานาเลยนะครับ แล้วก็ การอัตราการสำเร็จตั้งแต่บวกศูนย์ถึงบวกหกเนี่ยจะติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เมื่อล็อกอินเกมทุกวันเนี่ยก็รับหินเพิ่มพลัง หก ชิ้นนะครับ เป็นหินส้มที่ เอาไปเพิ่มโอกาสการสำเร็จในการตีรูนนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้เป็นกิจกรรมที่จะช่วยให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยตีรูนประหยัดค่าตีรูนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สมมุติคิดง่ายๆนะ เรา ตีรูนบวกศูนย์ไปถึงบวกหกเนี่ยอาจจะใช้ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราตีไปสักห้าสิบเม็ดอย่างเงี้ย ห้าสิบคูณสามหมื่นอย่างเงี้ย มันก็ประมาณล้านห้าแล้วนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมานาไปเยอะนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นกิจกรรม รูนบวกหกฟรีนะครับ อ่ะ ทีนี้กิจกรรมต่อไปคือคูณสอง ซึ่งอันนี้เนี่ย มันจะคูณสองพร้อมกันเลย ทั้งมานาทั้ง อี เอ็กซ์ พี มันคูณพร้อมกันเลยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกฟาร์มได้ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะฟาร์ม monster ของเราอย่างเงี้ย เราก็ไปฟาร์มด่านเนื้อเรื่องถูกไหมเพื่อเอา อี เอ็กซ์ พี แต่ถ้าแบบเราอยากจะฟาร์มมานา เราก็ไปฟาร์มพวก golem มังกร Necropolis นะครับ เพื่อเอามานานะครับ ซึ่ง เวลาในการคูณสองของแต่ละวันเนี่ยจะอยู่ที่ แปดโมงถึงเก้าโมง เที่ยงถึงบ่าย สองทุ่มถึงสามทุ่ม แล้วก็เที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง ตามเวลาของเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งสำหรับเซิร์ฟเอเชียเนี่ย เมื่อเทียบเป็นเวลาของประเทศไทยนะครับ ก็คือ เจ็ดโมงถึงแปดโมง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม แล้วก็ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ ก็ หรือว่าจำง่ายๆเนี่ยจำเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ก็ได้นะครับ คือมันจะคูณตรงที่เลขเจ็ดกับเลขสิบเอ็ด ของเวลาไทยนั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด วันละสี่รอบนะครับ ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยนะ อันนี้เป็นคูณสองฟรีนะครับ อ่าทีนี้กิจกรรมต่อไปคือ Essence คูณสอง ซึ่ง Essence เนี่ยคือ พวก หิน magic หินไฟ หินน้ำ หินลม หินแสง หินมืด ที่ drop จาก dungeon ไครอสนั่นเองนะครับ ซึ่ง Essence พวกนี้เนี่ยก็เอาไป Awake Monster ได้ ซึ่งเวลาคูณเนี่ยก็จะอยู่ที่เมื่อเทียบเป็นเวลาไทยนะ ก็จะจะเป็น วันที่ สิบสาม มิถุนายน ห้าโมงถึงหกโมงนะครับ แล้วก็ วันที่ สาม กรกฎาคม ห้าโมงถึงหกโมงเช่นเดียวกันนะครับ อ่าทีนี้อันต่อไป ก็คือเป็น essence เหมือนกัน แต่ว่าเป็น เป็น essence ธาตุที่ drop จาก รอยแยกปฐพีพวกหนอนไฟ หนอนน้ำ หนอนลม หนอนแสง แล้วก็หนอนมืดนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย วันที่ สิบสี่ มิถุนายน กับ วันที่ ห้า กรกฎาคม เวลาเดิมนะครับ ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นตามเวลา ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็จะคูณสองเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับหิน essence เมื่อกี้ อ่าทีนี้อันสุดท้ายคือ แต้มเกียรติยศหรือว่าเหรียญ arena ซึ่งอันนี้เนี่ยเหมาะกับ ผู้เล่นใหม่ที่แบบว่ากำลังจะรีบอัพเสาแบบปั๊มแต้มไปอัพเสาเนี่ยเหมาะมากนะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยเราก็ยังต้องฟาร์มแต้ม arena ถูกไหมซึ่งอันนี้คุ้มมาก การที่เราได้รับแต้มเกียรติยศบวกหนึ่ง ต่อการต่อหนึ่งครั้งที่เราตีเนี่ยสมมุติว่า วันหนึ่ง ตื่นมาเรามีสิบปีกใช่ไหม เราเล่นไปสมมุติเราตีไปครบสิบปีกปุ๊บเราได้เพิ่มสิบแต้ม เรารอประมาณห้าชั่วโมงใช่ไหมห้าชั่วโมงมันจะรีกลับมาสิบ สิบปีกเรามาตีอีก เราก็ได้เพิ่มอีกสิบแต้ม แล้วถ้าเกิดว่าเราเล่น ก่อนนอน ห้าชั่วโมงรีมาสิบปีกอีก เราก็ได้เพิ่มอีกสิบแต้มเพราะฉะนั้นวันหนึ่งอ่ะเราก็ได้จะจะได้เพิ่มประมาณสามสิบแต้ม หนึ่งอาทิตย์ก็จะได้เพิ่มประมาณสองร้อยสิบแต้มนั่นเองนะครับซึ่ง ถือว่าเยอะนะสองร้อยสิบแต้มเนี่ยมันก็ช่วยให้เรา อัพเสา ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับก็จะเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆนะครับโดยเฉพาะแบบ คนที่แบบกำลังจะรีบอัพเสาเพื่อพัฒนา ไอ ดี ของตัวเองเหมาะมากๆนะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่าพลาดนะสำหรับ สำหรับเหรียญตัวเหรียญอารีนาเนี่ยก็จะบวกหนึ่งในวันวันที่สิบห้ามิถุนายนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนแล้วก็อีกรอบนึงวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนถึงวันที่ห้ากรกฎาคมนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นห้ากิจกรรมที่ผมพูดไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้อันสุดท้ายที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันก็คือ ตัวนี้ครับกระดานเสี่ยงโชคในตำนาน สำหรับกระดานเสี่ยงโชคในในตำนานเนี่ยมาดูวิธีการรับแต้มก่อน ในหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถรับแต้มได้ทั้งหมดห้าร้อยแต้มด้วยกันซึ่งมีวิธีรับแต้มเนี่ยสามวิธี วิธีแรกคือการใช้พลังงานหรือว่า energy หนึ่งหน่วยคือแค่เราไปฟาร์มหรือว่าไปเล่น Guild War หรืออะไรก็ตามแต่ที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราก็ได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับ ตี arena หนึ่งครั้งได้ห้าแต้ม ใช้พลังงานหลุมมิติก็คือไฟฟ้าสีส้มที่แบบเราไปฟาร์ม Awake สองหรือว่าไปฟาร์มพวก rune โบราณอย่างเงี้ยก็ได้ห้าแต้มเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็พยายามเก็บให้ครบห้าร้อยทุกวันนะครับซึ่งในหนึ่งวันเนี่ยเราได้ห้าร้อยถูกไหม อ่ะทีนี้วิธีการใช้แต้มก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ มันจะมีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลม เราสามารถเลือกเปิดได้ฟรีหนึ่งครั้งไม่เสียแต้มนะครับสมมุติผมเลือก เปิดธาตุน้ำปุ๊บ เราต้องเลือกช่องก่อนนะเลือกช่องปุ๊บกดเปิดธาตุน้ำผมได้หินมานามาห้าหมื่นนะ ก็คือ การเปิดครั้งแรกเนี่ยไม่ว่าเราจะเลือกกระดานธาตุไหนก็ตามเนี่ย มันจะฟรีนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบแต้ม ก็เราจะก็จะใช้แต้มหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มเนี่ยในการเปิดช่องที่เหลือซึ่งหนึ่งวันเนี่ย เราจะเปิดได้สามช่องรวมกับของฟรีหนึ่งช่องเป็นทั้งหมดสี่ช่องนะครับ แล้วก็เราจะเหลือวันละห้าสิบแต้มนั่นเองนะฮะ อ่าซึ่งถ้าเราทำครบเนี่ยจะเปิดได้วันละสี่ช่อง แล้วก็ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันมีทั้งหมด ยี่สิบแปดวันถูกไหม อันนี้มันมันเลยวันมาแล้วนะ คือ ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบแปด วัน วันละ สี่ ช่อง เพราะฉะนั้น ยี่สิบแปดคูณสี่เนี่ย เราจะเปิดได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ช่องนะครับ แล้วก็ ในกระดาน สาม กระดานเนี่ย หนึ่ง กระดานมีทั้งหมด สามสิบหก ช่อง สามสิบหกคูณสาม ได้ หนึ่งร้อยแปด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา ทำครบทั้ง ยี่สิบแปด วันเนี่ย เราก็จะเปิด ช่องเนี่ยได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็จะเหลือแต้มไว้จาก ห้า ห้าสิบ แต้มเนี่ย ก็เหลือไว้เผื่อแบบว่าเราวันไหนเราลืมอะไรเงี้ย ก็สามารถมาเปิดแก้แก้ตัวได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใคร ใครแบบว่า ไม่พออย่างเงี้ย แต้มไม่พอ ไม่ได้ไม่มีเวลาฟาร์ม ก็สามารถมาตรงนี้ได้ครับ คือ Summon Monster ก็คือการเปิด scroll ส้มนั่นแหละ หรือว่าเปิด scroll อะไรก็ได้ที่แบบ เราได้ monster สามดาวขึ้นไปเนี่ย ก็จะได้แต้ม สิบ แต้มนะครับ แต่ว่า อืม จะได้เป็นโบนัส สิบ แต้มนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสแก้ตัวสำหรับคนที่ ได้แต้มไม่ครบในแต่ละวันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่าแบบ เราก็ควรที่จะเก็บให้ครบอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ตรงนี้กิจกรรมโบนัสนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเรา เปิดช่องธาตุใดก็ได้ ครบทั้งหมด สามสิบหก ช่อง เราก็จะได้ รางวัลเป็นพื้นหลังใหม่นะครับ แล้วก็ เมื่อเราเปิดกระดานทั้งหมดครบแล้วทั้งสามกระดาน เราจะสามารถใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มเพื่อแลกรับพลังงาน หกสิบ กับ หินมานา หกหมื่น ด้วยนะครับ อ่า อันนี้เป็นกิจกรรมโบนัสนะครับ อ่า ทีนี้มาดูกิจกรรมที่สองกัน รับรางวัลตามจำนวนภารกิจที่ทำสำเร็จจากทั้งหมด ยี่สิบ ภารกิจ ก็คือ มันจะมีภารกิจตรงเนี้ยมาทั้งหมดเลย สิบ ภารกิจให้เราเลือกทำนะครับ ซึ่ง เมื่อเราทำสำเร็จ หนึ่ง ภารกิจ มันก็จะไปนับ ข้างล่างตรงนี้ นะครับ ก็จะมีทั้งหมด คือเราต้องจะต้องทำให้สำเร็จทั้งหมด หก ภารกิจด้วยกัน ทำสำเร็จ หนึ่ง อันได้ scroll ส้ม หนึ่ง ใบ สอง ครั้งได้หินมโน ห้าสิบ สาม ครั้ง scroll ส้ม สอง ใบ สี่ ครั้งเรนโบว์มอน ห้า ดาว กับคูณ สอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง อัน ห้า ภารกิจได้เพชร สองร้อย และสุดท้ายเมื่อเคลียร์ภารกิจทั้งหมด หก ภารกิจก็ได้เดวิมอนไปเลยฟรีๆ หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย เป็นกิจกรรมกระดานเสี่ยงโชคแน่นอน อย่าลืมนะครับ ภารกิจตรงนี้เนี่ย ทำทั้งหมด หก ภารกิจก็พอนะครับ ก็จะได้ ก็ได้ส่วนของด้านล่างเนี่ยครบแล้วนะครับ อ่ะทีนี้วิธีการทำภารกิจทั้งหมดเนี่ย กิจกรรมนี้เนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบแปด วันใช่ไหม อ่ะทีนี้ อันแรกคือการ คือการหมุน wish อธิษฐานที่วิหารแห่งความปรารถนาเนี่ยคือการหมุน wish นั่นแหละแต่ละวัน ซึ่งถ้าเกิดว่า เราหมุนทุกวันเนี่ยกิจกรรมมี ยี่สิบแปด วัน เราสามารถลืมหมุนได้ เจ็ด วันนะครับ ก็จะครบภารกิจแรก ภารกิจที่สองเนี่ย ได้รับเดวิลมอน ซึ่งอันนี้เนี่ย มีหลายวิธีนะ ไม่ว่าจะเป็น ผ่านหอชั้น เจ็ดสิบ ซื้อจาก arena ตี World Boss หรือว่าเปิดกล่องทาทารัส เปิดกล่องซีดวอล ซึ่งแน่นอนว่าอันเนี้ยไอเดวิลมอนเนี่ยครบไม่ยากเลยนะครับ อันที่สามคือการได้รับหินหลอม ซึ่งหินหลอมเนี่ย หนึ่งอาทิตย์เนี่ยเรา craft ได้สามเม็ดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น กิจกรรมภารกิจที่สามอันนี้เนี่ย สองอาทิตย์ก็ครบแล้วนะครับ อันที่สี่ ปลุกพลัง monster ขั้นสองก็คือ Awake Monster เนี่ยเป็นดาวสีส้มหนึ่งตัว นะครับ ก็จะได้สำเร็จภารกิจนี้ไป อันที่ห้าคือการค้นพบ dungeon ลับห้าครั้ง อันที่หก เคลียร์หอชั้นหนึ่งร้อยไม่ว่าจะเป็นโหมด normal หรือ hard นับหมดนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า เราสามารถลงซ้ำได้ไหม ก็คือหมายความว่าในเดือนนั้นเนี่ยเราผ่านไปแล้วแล้วแล้วเราไปลงซ้ำเนี่ยมันจะผ่านไหมอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถึงมาลงซ้ำไม่ได้เนี่ย หอคอยก็จะรีในอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ สำเร็จไม่ยากนะครับ อันที่อันที่เจ็ดคือการสร้างรูนระดับสูงก็สร้างไปสามสิบครั้งก็จะครบภารกิจอันนี้นะครับ อันที่แปดได้รับรูนหกดาวในตำนาน เกรดตำนานก็คือเริ่มมาเนี่ยมันเป็นสีส้มเลย ก็จะนับไปนะครับ ได้ห้าเม็ดก็จะสำเร็จภารกิจ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ได้มาจากการ การที่แบบเราฟาร์ม เราฟาร์มตามปกติประจำวันอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีโอกาสครบไม่ยากอยู่แล้ว อันที่เก้าก็คือหินลับหรืออัญมณีในตำในเกรดตำนานเหมือนกันห้าครั้ง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมาจากการ ฟาร์มสามหัวนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า เราฟาร์มเป็นประจำทุกวันอย่างเงี้ยสองอันนี้ก็จะครบไม่ยากเลยนะ ทั้ง ได้รับรูนกับอันที่เก้าเนี่ยหินลับกับอัญมณีสองอันนี้ครบไม่ยากนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ การทำ monster เป็นหกดาวสองตัวก็จะสำเร็จภารกิจไป ก็ อันนี้ก็จะเลือกทำไปนะครับหก หกภารกิจก็จะได้ของรางวัลด้านล่าง จะได้รับของรางวัลด้านล่างเนี่ยครบทั้งหมดเลยนะครับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมครบรอบหกปีที่อัปเดตเข้ามาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะก็สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ มาอัปเดตก็มาอัปเดตกิจกรรมให้เพื่อนๆ ได้เข้าใจกันนะครับ โอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe channel Holyz ของผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ